นี่ค่ะรถที่ทางวัดสมานมาค่ะ เราได้มาทายสับปะรด ขึ้นรถกันค่ะ ที่จะนำไปให้ช้างที่วัดสมานค่ะ วันนี้ได้ขึ้นไปสามเที่ยวค่ะ ขึ้นครั้งหนึ่งสามคันเลยค่ะ
เขาถนัดทางนั้นอยู่แล้ว
เอาหยังเอาทะเล เอ๊ะเราเราเราหยังเรา ตัวเงินนี่นะ นี่ก็เล่า อาตังบอกว่าไปเบิ่งหางไงว่าโอ้ได้ขายดอกเพราะว่าพี่น้องผม
พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่อยากจะสั่งสับปะรดไปทำบุญกับช้างหรือว่า งานวันเกิดงาน อะไรก็แล้วแต่ ถ้าแม่แม่อยากจะทำบุญกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตก็เชิญเลยนะคะ
ให้ไหนไปเบิ่งของสามเหลี่ยม
จะไปลงที่บ้านตะกางก็ได้ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ได้ค่ะ เรามีบริการได้ถึงที่ค่ะ เราจะเอารถปิกอัพ ใส่สับปะรดมาแล้วมาทายใส่รถ สิบล้อกันค่ะ
หางหมอก่อนนะ
ถ่ายใส่รถสิบล้อไปก็ เอาไปให้ช้างที่แถวอยู่ จังหวัดสุรินทร์กันค่ะ ทางนี้คือเอาไปที่วัดสมานกันค่ะ
ขายบัตรขายลูกค้าเลย
ขึ้นด้วยกันประมาณสามคันค่ะ เขาสั่งมาสามเที่ยวค่ะ
ว่าเกี่ยวว่าเก่าพัน
เออให้น้องนั่งเฮ็ดอยู่
สับปะรดเยอะมากสวยมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ